ดาราสาวโปรไฟล์ดีเอ่ยปากห้ามหมอดูทักเรื่องรักยังไม่คิดแต่งงาน อีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยคนเก่งอย่างเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้าดาราสาวมากความสามารถทั้งการแสดงร้องเล่นเต้น จนกระทั่งล่าสุดสาวเกรซได้เปิดใจบอกว่าช่วงนี้เบรกเรื่องละครไปก่อน เพื่อหันมาทำในสิ่งที่ใช่อย่างเพลงกับรายการท่องเที่ยว งานปังขนาดนี้เรื่องความรักเธอได้เบรกหมอดูที่เคยทักกันบ่อยๆ สาวเกรซก็ได้เปิดใจว่าเกรซบอกเลยอย่ามาทายเรื่องความรัก อย่าพูดเรื่องความรัก เพราะกลัวเดี๋ยวทักดีก็ดีไป ถ้าทักไม่ดีมันก็จะแปลวง่าย เดี๋ยวจะมาบอกเลิกเลย ตอนนี้บอกไปแล้ว ถ้าเป็นหมอดูที่สนิทกัน ก็จะบอกเลยว่าไม่ดูเรื่องความรักนะคะ เอาจริงๆไม่ได้อะไรกับเรื่องความรักขนาดนั้น พอมาถึงจุดนี้ก็อยากให้มันถึงเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า ความรักดีก็มีได้ เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่อย่าไปตั้งมันให้เป็นจุดแรกของชีวิตไม่ได้นะคะสาวๆ